4. นางน้อยภูคำ 5. นางดำสารคำ 6. นางหนุ่ยคำขำ 7. นายเกรียงศักดิ์หรือแกะชูเชิด 8. นายคำดีเสมอ 9. นางสดดีเสมอ และ 10 สายันสัญญาหรือสายันดีเสมอผู้วัยทน ในวัยเด็กชีวิตลำบากยากนัก เพราะฐานะทางบ้านนั้นยากจน พอจำความได้ สิ่งที่เป็นเป้าแห่งความฝันคืออยากเป็นนักร้อง ต้องเป็นนักร้องเท่านั้น แล้วเขาก็เริ่มเดินตามฝัน เมื่อวงดนตรีไวยพจน์เพชรสุพรรณไปแสดงใกล้บ้านที่วัดกำมะเทียน ผิดหวังที่สุดในชีวิต ความหวัง นะครับ แต่เขาเองไม่เคยย่อท้อ ความหวังเริ่มมีแสงอีกครั้ง เมื่อวงดนตรีผ่องศรีวรนุชไปแสดง ไม่รอช้า โอกาสมาอีกครั้งเขารีบไปกราบและสมัครอยู่กับวงดนตรี วันนั้นแม่ผ่องไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ เพียงแต่บอกว่าให้ไปพบที่งานอำเภอดอนเจดีย์ เหมือนสวรรค์ให้โอกาส แม่ผ่องรับไว้จึงได้เป็นนักแสดง ได้เป็นหางเครื่องเต้นในวง และร้องเพลงของสอนคีรีศรีประจวบลูกทุ่งดังในยุคนั้น นามกำชัยราชบำรุง 3 ปีวงดนตรีผ่องศรีวรนุชหยุดตัวลง ชีวิตเริ่มพเนจรอีกครั้ง ต้องรอนแรมไปตามวงดนตรีต่างๆไม่ว่าจะเป็นรวมดาวกระจายร้องเพลงอะไรก็โด่งดังไปหมดที่เป็นของครูชลธีธารทอง ไม่ว่าจะเป็นแม่ปลาร้าลูกสาวผู้การ จุดเอาเพลงเก่าติดลมบนไปด้วยเพลงเริ่มดังทุกเพลง ปีพ.ศ. 2516 วงดนตรีสายัณห์สัญญาจึงเกิดขึ้นในประเทศไทย โดยเปิดวงครั้งแรกเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม มีระบบจ่ายค่าตัวมาตรฐาน มีระบบดี ดูแลทีมงานดี ประกอบกับมีอัลบั้มเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง รับช่วงงานประพันธ์ของนพนันท์ ขวัญประภา เพลงแล้วเพลงเล่าโด่งดังจนบรรยายไม่ถูก แสดงที่ไหนแฟนเพลงหลั่งไหลจนมีแฟนคลับตั้งเป็นชมรมต่างๆมากมาย เป็นอยู่อย่างนี้จนถึงปี 2525 สายัณห์สัญญาเริ่มมีปัญหาที่ลำคอ จนถึงขั้นผ่าตัด ทำให้เสียงแหบ แต่แหบกลับยิ่งน่าฟัง จากนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดัง จากการขายเสียงร้องเพลงจึงมีทรัพย์สินพอสมควร แต่ชีวิตมาหักเห หักเหสุดๆ เมื่อเขาตัดสินใจเปิดค่ายเพลงเองเสียที่สุดก็ล้มเหลวกับค่ายเพลง จนต้องขายบ้านขายอาคารพาณิชย์ใช้หนี้จนสมบัติร่อยหรอ เมื่อธุรกิจล้มคลืนครอบครัวก็พลอยเมื่อเดือนกรกฎาคม 2556 เมื่อทราบข่าวสายัณห์สัญญาล้มป่วย คุณปิ๋มวรรณพรสัมฤทธิ์มานิตอังกินันเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการรีบนำส่งโรงพยาบาลหลายแห่งทั้งเกษมราษฎร์ศรีวิชัยพระรามเก้าและโรงพยาบาลช็อกหัวใจคนไทยทั้งประเทศแม้แต่ฟ้ายังสะอื้นในการจากไปของเขา พวกเราทุกคนรักคุณ
แบ่งให้พี่น้องทุกคนเล่นด้วยกัน คุณพ่อจะเน้นมากเรื่องให้รักกัน อย่าทะเลาะกัน ที่สำคัญ เราสี่พี่น้องต้องอย่าเถียงกัน ต้องช่วยเหลือกันเวลาเดือดร้อน เลือดในตัวเราสี่คนทุกหยดมาจากพ่อกับแม่ทั้งนั้น ถ้าไม่รักกันแล้วใครจะมารัก พวกเราต้องรักกันให้มากๆเอง เพราะท่านมักจะพูดอยู่บ่อยๆว่า ที่พวกเราอยู่อย่างมีความสุขได้ทุกวันนี้ เพราะอาชีพนักร้องของพ่อนะ เพราะแฟนเพลงรักพ่อ อุปการะสนับสนุนอุ้มชูพ่อ แฟนเพลงเป็นผู้มีพระคุณกับพ่อและพวกเราทุกคน คุณพ่อมักจะเล่าชีวิตตอนตั้งวงดนตรีมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ ลูกทุกคนก็แอบชื่นชมอยู่ในใจว่าคุณพ่อเก่งจัง จากเด็กที่มีชีวิตยากลำบากที่บ้านนอก รับจ้างทำนา ทำงานหลายอย่าง ต่อสู้กับความยากจน ผ่านอุปสรรคมรสุมชีวิตมากมาย จนมาประสบความสำเร็จในชีวิต มีมิตรรักแฟนเพลงทั่วไทยคอยให้กำลังใจ สิ่งเหล่านี้เป็นยิ่งกว่ารางวัลชีวิตที่คุณพ่อได้รับ ในนามบุตรธิดาและคณะญาติคุณพ่อสายัณห์สัญญา ขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติ ตลอดจนมิตรรักแฟนเพลงของคุณพ่อทุกท่าน ที่ยังมีความรักและปรารถนาดีต่อกันอย่างไม่เคยเสื่อมคลาย ได้เดินทางมาร่วมส่งไว้อาลัยคุณพ่ออย่างเนืองแน่น ความมีน้ำใจอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ ขอน้อมรับไว้ด้วยความรู้สึกซาบซึ้ง และกราบขอบพระคุณทุกท่านจากใจจริง บัดนี้สุดยอดราชาเพลงลูกทุ่งไทยขวัญใจคนเดิมสายัณห์สัญญาได้จากพวกเราไปแล้ว เป็นไปตามกฎธรรมดาโลกที่ว่า ทุกชีวิตเมื่อมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ก็ย่อมเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ไม่มีใครหลีกพ้นไปได้แม้แต่คนเดียว เหลือไว้เพียงความทรงจำอันดีงาม ที่ยังคงจดจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ จดจารึกไว้ในดวงใจ ว่าขวัญใจลูกทุ่งคนเดิมคนนี้ จะยังคงเป็นรักอมตะ ที่สลักไว้ในดวงใจพวกเราทุกคนตลอดไป สำหรับลูกหากพอจะมีคำพูดใดที่พอจะบอกกับคุณพ่อได้เป็นครั้งสุดท้าย ลูกทุกคนอยากบอกพ่อว่า ถ้าตอนนี้คุณพ่อมายืนอยู่ตรงหน้า จะก้มกราบเท้าของคุณพ่อที่ให้ลูกทุกคนได้เกิดมา แล้วลุกขึ้นกอดพ่อแน่นๆ บอกกับพ่อว่า ลูกจะเข้มแข็ง และเป็นครอบครัวเป็นผู้นำครอบครัวอย่างที่พ่ออยากให้เป็น จะไม่ทำให้คุณพ่อผิดหวัง จะดูแลและทำทุกอย่างเพื่อพี่กับน้องและแม่ให้ดีที่สุด ทุกคำสอนของพ่อ ทุกความรู้สึกดีๆ ทุกอ้อมกอดของพ่อ ทุกความรักและทุกความผูกพัน ที่พวกเรามีให้กัน จะอยู่ในใจลูกทุกคนตลอดไป ขอให้คุณพ่อหลับสบาย ไม่ต้องห่วงอะไรในสิ่งใด ลูกเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ด้วยบุญทุกบุญที่คุณพ่อตั้งใจทำไว้ดีแล้ว ย่อมอำนวยผลให้คุณพ่อมีความสุขในสัมปรายภพตราบนิจนิรันดร์
เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้วายชนประธานกราบเรียนและเรียนเชิญทุกท่าน ยืนสงบนิ่งไว้อาลัยแก่คุณพรสายัณห์ดีเสมอครับ
พ่อคือต้นบุญต้นแบบที่ดี ให้แก่ลูกนี้ได้เดินรอยตาม ทุกอย่างพ่อกล่าวนั้นแสนงดงาม ดุจหยาดเพชรอารามวาวามดังดวงดารา มีคำสั้นๆอยู่ในใจฉัน เป็นคำสำคัญกลั่นจากวิญญาณ เพื่อพ่อผู้ให้กำเนิดฉันมา
ขอกราบขอบพระคุณครับ ในลำดับต่อไป
ผู้ให้ฉัน
ขอเรียนเชิญบุตรสาวคนโตคุณสมินีดีเสมอ อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายพรสายัณห์ มีโชคดีเสมอ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยยานไตรภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับ พระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าเป็นบุตรธิดาและหลานๆขอพระราชทาน กราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาทด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
มีการสร้าง
เราอยากจะพูดอะไรนึกถึงพ่อบอกได้เลยเนี่ย
เป็นอาคารเป็น หลังคู่กันญาติโยมท่านทั้งหลายใครที่จะมาร่วมรำลึกนึกถึงครูสุรพลสมบัติเจริญใครที่จะมาร่วมรำลึกนึกถึง
จงภูมิใจเลยนะลูก
พี่เป้าสายัณสัญญาก็ให้มาได้หลังจากนี้เป็นต้นไป
พ่อ สร้างประวัติศาสตร์เลยอะ
มาได้ทุกๆวันญาติโยมท่านทั้งหลาย
สร้างความสุขให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศ
นะก็จะมีการสร้างอาคารไว้ คู่กับครูสุรพลสมบัติเจริญที่เรานั้นได้จัดสร้างเป็นหอศิลปอนุสรณ์สุรพลสมบัติเจริญ
ลุงไม่ต้องพูด หนูก็เห็นเปล่าว่า ตั้งแต่พ่อเจ็บจนถึงวาระสุดท้าย ทุกคนแฟนเพลง
ก็มาได้ญาติโยมท่านทั้งหลาย
ญาติพี่น้องเพื่อนพ้องทุกคน มางานพ่อนี่คือเราต้องภูมิใจว่าพ่อเรายิ่งใหญ่มาก สร้างความสุขให้กับ ทุกคนมาก ภูมิใจเลยลูกที่เกิดเป็นลูกสายัณห์สัญญาจงภูมิใจเลย ขนาดลุงแค่เป็นเพื่อนเป็น อยู่กับพ่อเรามานะ ลุงยังภูมิใจเลยว่าได้เป็นเพื่อนสายัน ได้เป็นลูก สายันเคยเป็นอาจารย์เคยสอนอะไรทุกอย่างแล้วเราเป็นลูกอ่ะจึงต้องภูมิใจเลยว่า พ่อเรายิ่งใหญ่มาก แล้วคนรักมาก ลุงสามารถพูดได้แล้วนักร้องลูกทุ่งอ่ะ พ่อเราคนแฟนเพลงรักทั่วรักมากดู ง่ายๆคือสื่อทุกช่อง ทุกแขนงต้องมาทำข่าวพ่อเราอ่ะ เนี่ยภูมิใจเลยว่าที่เป็นลูกสายัณห์สัญญาเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำดีเป็นคนดีเพื่อพ่อของเรา โดยเฉพาะแม่เรานะใช่ไหมยังไงเนี่ย ซอนี่เก่งมากแม่เรานี่เป็นคนที่เก่งมาก ต้องยอมรับเลย เนี่ยลูกมีอะไรก็นึกถึงจะพูดอะไรก็พ่อก็พูดไปเลยว่า บางทีบางครั้งพ่อก็อาจจะมี
โยมญาติโยม
อะไรมากที่ว่าอาจจะไม่สมบูรณ์
หลังจากแฟนเพลงก็อย่าลืม
แต่ อย่างนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ความรู้สึกของพ่อกับลูกก็เชื่อ
นะหลังจากที่เผาจริงเสร็จแล้ว ก็ไปชมคอนเสิร์ตเพราะว่ายังมีศิลปิน
เราก็รักพ่อพ่อก็รักเรา จำว่า
มีดารามีตลก นะเพราะว่าหม่ำเท่งโหน่งจะมา เมื่อช่วงพระราชทานเพลิงศพนั้น ก็มา
ลุงยังภูมิใจแทนพวกหลานเลยนะว่า
พระราชทานเพลิงศพ และตอนนี้ก็ได้ทราบข่าวว่า
หนูเคยไปเป็นลูกสายยันสัญญา
จะมาเล่นตลก บิน หลายท่านนะครับตอนนี้ก็ได้ทราบว่ายังมีศิลปินที่ยังไม่ได้
แต่ไหนๆพ่อก็จะไปแล้วลุงขอฝากอย่างเดียวขอให้
ขึ้นทำการแสดงอีกหลายท่านก็จะเดินทางญาติโยมได้ทราบว่าเราไปร่วมกัน
หลานทุกคนขอให้ดูแลแม่ นะ ลุงขอต่อหน้าศพพ่อเราเลยขอให้ดูแลแม่เพราะซอนี่
ชมคอนเสิร์ตร่วมกันส่งกำลังใจ ให้ศิลปินเหล่านั้นให้มีกำลังใจในการที่จะ
ลุงนับถือมากเหมือนพ่อ เหมือนกับพ่อเราอะลุงนับถือมาก
สร้างผลงานออกมาให้กับพวกเราท่านทุกคนได้ฟัง
เพราะซอเป็นคนเก่งเป็นแม่ที่ดีมาก บอกกันเลย บางทีอาจจะมีอะไรในใจไม่อยากจะพูดกับพ่ออยากจะพูดกับพ่อก็พูดอะไรลูก
ขออนุญาต รถได้แล้วที่บริเวณหน้าวัด
ลูก
คณะวงนี้ก็มาร่วม
หลานๆทุกคนอนุญาตให้พ่อครับบอกกับพ่อครับ
ทานเพลิงศพ ก็อนุโมทนาความประกอบใจอนุโมทนาในบุญของญาติโยมท่านทั้งหลายด้วย
ส่งพ่อเขาจะได้ไปสบายจับลงลูก จับลงทุกคนเลยส่งพ่อเขาลูกไป
คณะทัวร์จากนนทบุรีนะครับมากับพระอาจารย์ประดับวัดเฉลิมพระเกียรติ
หนูด้วย ส่งเลยลูก
ให้ขึ้นรถได้แล้วที่บริเวณด้านหน้าวัด
ไปเลยบอกพ่อเขาเลย
ก็เจริญพรญาติโยมได้มาขึ้นรถแล้วก็ขอให้ญาติโยมนั้นเดินทางกลับ
เกิดให้ยิ่งใหญ่กว่าเก่าคำว่าสายัณสัญญาไม่มี
โดยสวัสดิภาพ นะอนุโมทนาในบุญของญาติโยมด้วยที่ได้มาไหว้พระแล้วก็ยังมาร่วมส่งสายัณสัญญา
แน่ ในใจตลอด นะ จะจัดให้ทุกปีให้ใหญ่เลยพี่ใหญ่ไปเรื่อยๆไม่ให้ใครลืมพี่ได้พี่ได้
คน จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด พี่หมดห่วงไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่ต้องห่วงอะไรเลย ขอให้ไปแต่มีความสุข ให้มีความสุขที่ไปสู่สุคติภูมิภพภูมิที่ ดีที่ประเสริฐ ให้บุญคุ้มครองพี่ให้ปลอดภัย
เกิดเป็นสายัณสัญญาบนสวรรค์เลยพี่ ไปร้องเพลงต่อตามที่พี่ชอบนะ สิ่งที่พี่รักพี่ไปทำเลย
มีการสร้าง
เราอยากจะพูดอะไรนึกถึงพ่อบอกได้เลยเนี่ย
เป็นอาคารขึ้นอีกหนึ่งหลังคู่กันญาติโยมท่านทั้งหลายใครที่จะมาร่วมรำถึง
จงภูมิใจเลยนะลูก
พี่เป้าสายัณสัญญาก็ให้มาได้หลังจากนี้เป็นต้นไป
พ่อ สร้างประวัติศาสตร์เลยอะ
มาได้ทุกๆวันญาติโยมท่านทั้งหลาย
สร้างความสุขให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศ
ก็จะมีการสร้างอาคารไว้ คู่กับครูสุรพลสมบัติเจริญที่เรานั้นได้จัดสร้างเป็นหอศิลป์อนุสรณ์สุรพลสมบัติเจริญ
ลุงไม่ต้องพูด หนูก็เลยเห็นป่าว่า ตั้งแต่พ่อเจ็บจนถึงวาระสุดท้าย ทุกคนแฟนเพลง
ก็มาได้นะครับโยมท่านทั้งหลาย
ญาติพี่น้องเพื่อนพ่อเรายิ่งใหญ่มาก สร้างความสุขให้กับ ทุกคนมาก ภูมิใจเลยลูกที่เกิดเป็นลูก